สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube คุยสาระ เอช อาร์ Channel จากประเด็นคำถามที่สงสัยสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่ว่าผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ได้อะไรข้อดีข้อเสียเป็นอย่างไรสำหรับการปรับเพดานสูตรบำนาญใหม่ หากมีผลบังคับใช้และทำไมต้องทำประชาพิจารณ์สำหรับการปรับสูตรการคิดคำนวณเงินบำนาญชราภาพสูตรใหม่ ผมอธิบายให้เป็นสองส่วนครับเหตุผลที่ต้องทำประชาพิจารณ์และข้อดีข้อเสียต่อผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ส่วนที่หนึ่งที่ถามว่าหรือสงสัยว่าทำไมสูตรบำนาญชราภาพสูตรใหม่ต้องทำประชาพิจารณ์ การเปลี่ยนสูตรคำนวณเงินบำนาญชราภาพเช่นจากสูตรเดิม ไปเป็นสูตรแคร์ถือเป็นการแก้ไขกฎหมายและกฎระเบียบสำคัญภายใต้พรบประกันสังคมซึ่งมีผลกระทบโดยตรง ต่อสิทธิประโยชน์ที่ผู้ประกันตนที่จะได้รับในอนาคตหากมีผลบังคับใช้ ด้านภาระการจ่ายเงินสมทบของนายจ้างและลูกจ้าง รวมถึงด้านความยั่งยืนของกองทุนประกันสังคม ซึ่งเหตุผลที่ต้องมีการทำประชาพิจารณ์ เป็นข้อกำหนดตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายพรบ วิธีการจัดทำร่างกฎหมายและกฎหมายว่าด้วยการรับฟังความคิดเห็นสาธารณะกำหนดว่าการแก้กฎหมายที่มีผลต่อประชาชนจำนวนมากต้องเปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนั่นก็คือผู้ประกันตนแสดงความคิดเห็นนั่นเอง ก็เพื่อความโปร่งใสและยอมรับได้สูตรบำนาญใหม่อาจมีผู้ได้ประโยชน์และเสียประโยชน์การรับฟังความเห็นจะช่วยลดแรงต้าน เพื่อประเมินผลกระทบต้องดูว่าหากเปลี่ยนสูตรแล้วจะกระทบต่อคนกลุ่มไหนเช่นผู้ส่งเงินสมทบใกล้ครบเงื่อนไขหรือผู้ที่ส่งมานานแล้วเป็นประเด็นสำคัญที่ต้องเน้นย้ำเป็นพิเศษ และเพื่อปรับปรุงร่างสูตรให้เหมาะสม ความเห็นจากประชาชนและผู้เชี่ยวชาญสามารถนำมาปรับปรุงรายละเอียดก่อนบังคับใช้ ส่วนที่สองที่ถามว่าหากสูตรบำนาญใหม่สูตรแคร์ผ่านและมีผลบังคับใช้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ข้อดีข้อเสียเป็นอย่างไรซึ่งขอตอบโดยรวมนะครับ สำหรับข้อดีต่อผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ฐานเงินบำนาญสะท้อนรายได้ตลอดชีวิตการทำงานไม่ใช่แค่ใช้ฐานเงินเดือนสุดท้ายหรือช่วงท้าย ทำให้คนที่มีรายได้สูงในอดีตแต่รายได้ลดลงช่วงปลายยังได้ค่าบำนาญสูงกว่าสูตรเดิม จะมีการปรับค่าเงินย้อนหลังให้เป็นปัจจุบัน Revaluation ทำให้เงินสมทบในอดีตไม่ได้ค่าเพราะเงินเฟ้อ ความเป็นธรรมระหว่างรุ่นเพราะคนที่ส่งสมทบมานานและต่อเนื่อง จะได้รับผลตอบแทนตามความจริงของการจ่าย ลดช่องว่างความเหลื่อมล้ำระหว่างคนที่ปรับเงินเดือนสูงเฉพาะปลายอายุงานกับคนที่ได้เงินเดือนคงที่ตลอด ส่วนข้อเสียผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นั้น ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่เงินเดือนเพิ่มสูงช่วงท้ายอาจได้บำนาญน้อยกว่าสูตรเดิมเพราะสูตรใหม่ไม่ใช้ฐานเฉลี่ยเฉพาะ หกสิบ เดือนสุดท้ายแต่เฉลี่ยทั้งชีวิตนั่นเองซึ่งข้อนี้เป็นข้อสงสัยหรือข้อสังเกตของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มีการคำนวณซับซ้อนขึ้นทำให้ผู้ประกันตนเข้าใจยากต้องมีการสื่อสารให้ชัดเจนอย่างต่อเนื่อง คนที่ส่งสมทบไม่นานหรือมีเงินเดือนสูงเฉพาะช่วงสั้นๆ อาจรู้สึกว่าไม่ได้ประโยชน์จากฐานเงินเดือนสูงนั้นเต็มที่ แต่แน่นอนครับในอนาคตประกันสังคม จะมีการปรับเพดานเงินสมทบเพื่อรองรับสูตรใหม่ ซึ่งหมายถึงลูกจ้างอาจต้องจ่ายสมทบเพิ่มด้วย หวังว่าสองประเด็นที่สงสัยน่าจะหายข้อสงสัยแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปของช่อง YouTube คุยสาระ เอช อาร์ Channel หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าหากท่านกดติดตามท่านจะได้รับชมในครั้งต่อไป กดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยครับ สวัสดีครับ